สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตการใส่ปุ๋ยมาดูผักกันด้วยเนาะไม่ปลูกอะไรหรอก แต่จะพามาใส่ปุ๋ยผัก นะปุ๋ยที่ป้ากิ๊กเตรียมมาวันนี้ป้ากิ๊กจะใส่สองอย่างรวมกันก็คือปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมัสนะคะ อันนี้เป็นผักกินใบ บางคนยังไม่เข้าใจว่า จะซื้อปุ๋ยอยากซื้อปุ๋ยป้ากิ๊กเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไรใส่ยังไง คือปุ๋ยพวกนี้เหมาะสำหรับผักกินใบนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมัส แต่ฮิวมัสใส่ได้ทั้งผักกินใบและกินผลให้เอาไปรวมกับขี้ค้างคาวค่ะตัวนี้ จะออกผลผลิตได้ดีมาก ผักกินผลแต่ต้องใช้ร่วมกับขี้ค้างคาวค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ป้ากิ๊กไม่ค่อยได้มาดูแล แต่ก็สวยนะ อิตาลี อิตาลีพาสเล่ เอาไปทานกับเนื้อย่างประเภทเนื้อดับกลิ่นคาวค่ะ เนี่ย ป้ากิ๊กก็จะตักรวมกันใส่ไปอย่างนี้ เดี๋ยวจะมา รดน้ำตามทีหลังนะคะ ถ้าอันไหนดินไม่พร่อง ดินไม่ยุบ เราก็ใส่ไปเลย แต่ถ้า กระถางไหนเกิดดินยุบลงไปลึกๆ เราก็เติมดินก่อนนะคะ ใส่ไปอย่างนี้ ประมาณหนึ่งช้อนอย่างเงี้ยค่ะ กระถางเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้ากระถางใหญ่ก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณนะคะ อันนี้เป็นผัก ผักปังนะคะ เห็นไหม ยังไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ตัดยอด ถ้าไม่ตัดยอดจะไม่แตกแขนง ถ้าตัดยอดแขนงจะออกมาอย่างนี้ค่ะ เห็นรอยตัดยอดไหม เนี่ย ก็จะได้แขนงออกมาตามซอกใบอย่างนี้ พอโตอย่างนี้ให้ตัดยอดเลยนะคะ ถ้าไม่ตัดยอดเลื้อยยาวๆ แล้วก็ไม่ไม่ได้แขนง เนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยให้เขาประเภทกินใบ ช่วงที่เขาจะติดดอกออกดอก เราก็จะเห็น เราก็มาให้ขี้ค้างคาวกับฮิวมัสผสมกันก็ได้ค่ะ มันดูแลผักผักก็จะงามนะคะ ถ้ารดน้ำอย่างเดียวไม่ให้ปุ๋ย นะ ปลูกผักแต่ไม่ค่อยจะให้ปุ๋ย หรือว่าให้มากเกินไปก็ไม่ดีให้พอดีพอดีนั่นแหละ อันนี้ก็เราก็ดูเอา เจ็ดถึงสิบ วันหรือว่าอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งอาจจะอาจจะเกินสักหน่อยนึง หรือว่าครึ่งเดือนเต็มที่อย่าให้เกินสิบห้าวันค่ะ เกินสิบห้าวันผักก็จะไม่งามละ เพราะไม่มีธาตุอาหารให้กินเนาะ อันนี้เป็นผักปังม่วงนี่ผักปังเขียว เนี่ย ยอดยาวอย่างเงี้ยก็ควรจะตัดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะมาไล่ตัด เพราะว่าอีกมือหนึ่งหิ้วถังอยู่ พอตัดเดี๋ยวต้องตับจับยอดเขาด้วย อ่ะทีนี้เราก็จะเดินมาทางนี้ เดี๋ยวให้ไม่หมดทุกกระถางให้ แค่ทำให้ดูว่าให้อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นผักปังสีม่วงป้ากิ๊กซื้อมาดูสิเนี่ย งอกยากมากเลยขนาดเห็นเมล็ดเขาไหมเต็มกระถางเลยค่ะงอกมาไม่กี่ต้นแล้วที่เหลือกำลังจะงอกทีละนิดทีละนิดก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ต้นเนาะผักปรางม่วงนี่ งอกยากเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะให้เอายอดเข้าไปขยายพันธุ์นะเนี่ยพอตัดยอดอย่างเงี้ยอย่าไปทิ้งนะ พอตัดยอดเสร็จให้เอาไปเสียบในเตรียมดินเลยค่ะดินค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงค่อนข้างจะละเอียดอย่าเอาร่วนจนเกินไปนะ จะไม่ติดตัดแล้วก็เอาไปชำเลยเดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะคะที่ชำ ทีนี้มาดูคะน้า เนี่ยคะน้านี่ปลูกแล้วไม่โตไม่อ้วนไม่ใหญ่ก็ต้องให้ปุ๋ยค่ะ ต้องให้ปุ๋ยเขานะ ป้ากิ๊กเอาดินมาเติมไว้ดินเปล่าๆ เพราะว่า ดินยุบลงไปลึกเราก็ต้องมาให้ปุ๋ยให้ดินเขาแล้วก็เติมปุ๋ยตามทีหลัง คะน้าเนี่ยควรจะปลูกกินค่ะ เพราะว่าหนอนชอบเพราะฉะนั้นคนที่เขาปลูกนะไม่มีหรอกที่เขาไม่ไม่พ่นยาฆ่าแมลงเนาะ แต่ถ้า คนปลูกผักอินทรีย์เขาก็ไม่พ่นแต่เราหากินยากแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกกินดีกว่า เห็นไหมเมื่อกี้ก็ปลูกกลุ่มเนี่ยเนี่ยคะน้าหมดเลย ก็ต้นอ้วนๆทั้งนั้นนะคะเห็นไหม อันนี้ต้นเล็กไปเก็บมาจากด้านนู้น <laughs> ตกหล่นเล็กเดี๋ยวก็โตค่ะถ้าได้กินปุ๋ยดีๆเดี๋ยวก็โต ให้อย่างนี้ไปทุกต้นเลยนะคะ ประมาณนี้แหละกระถางถุงหนึ่งเพราะว่าถุงไม่ใหญ่ แต่ถ้าเป็นผักกระถางใหญ่ๆต้องให้เยอะหน่อย อย่าขี้เหนียวนะคะ ปลูกผักอย่าขี้เหนียวปุ๋ยไม่ยอมซื้อปุ๋ยให้ผักกินแล้วบอกว่าผักไม่โตอ่ะทีนี้จะให้ดูผักปังที่ตัดยอดมานี่ค่ะผักปังที่ตัดยอดมาชำแต่ป้ากิ๊กยกดูแล้วรากยังไม่โผล่ชำน่าจะ ห้าหกวันแล้วล่ะ เนี่ยนะคะเนี่ยชำไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ติดค่ะ เราตัดยอดแล้วเราไม่ทิ้ง ถ้าเพาะเมล็ดโอ้โหกว่าจะโตขนาดเนี้ยเผลอๆนะงอกยากเนาะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาแขนงเขาเนี่ยเอายอดด้วยแขนงด้วยเอามาชำอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ แม่พันธุ์ต้นนี้เคยถ่ายให้ดูแล้วต้นเดียวเนี่ย ดู ยาวไม่รู้กี่เมตรตัดไปแล้วนะตัดเอาไปชำแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขายาวขนาดไหน อันนี้อันนี้แขนง อันนี้ออกมาด้านนี้ นี่ออกมาจากตรงนี้นะคะ เวลาเขาแตะกระดินเขาจะออกราก เนี่ยส่วนที่เขาแตะกระดินเนี่ยรากจะโผล่ เนี่ยอันนี้ความยาวอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแขนงนะ เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้โอ้โหต้องขดไว้ค่ะ ถ้าเป็นงูก็ไม่รู้กี่เมตรเนาะ นี่ นี่ค่ะ ป้ากิ๊กตัดยอดไปแล้วนะ สองสามท่อนแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือความสมบูรณ์ของเขา เขาได้กินปุ๋ยดี ปลูกผักแล้วให้ปุ๋ยดูแลดี เขาก็จะเจริญเติบโตของเขาเต็มที่ของเขาค่ะ ทีนี้เขายาวป้ากิ๊กก็เลยเอา เอากระถางเนี่ยทับไว้ เนี่ยให้เขาแตกราก เดี๋ยวเราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปปลูกไปชำนะคะ เนี่ยเอาไปปลูกต่อได้ เพราะเขายาวมากแล้วได้เยอะเลย จำนวนต้นเยอะมากนะคะ ก็ลองดู วันนี้อัปเดตให้ดูผักดูได้หลายอย่าง อันนี้เป็นผักไผ่นะคะ ผักแพรว <laughs> ก็คนเหนือคนเมืองเขาเรียกว่าผักไผ่ค่ะ ภาษากลางทั่วๆไปผักแพรว ป้ากิ๊กก็เรียกติดเนาะ ผักแพรวนะป้ากิ๊กตัดรอบหนึ่งแล้วตัดจนเหี้ยนเลยค่ะ แล้วเขาก็ยาวออกมาอีกอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาตัดอีก ตัดแล้วก็เอาไปชำ แต่คราวที่แล้วไม่ได้ชำไม่ได้ปลูก เพราะว่าไม่ว่าง ก็นึกว่าจะตายก็โผล่ออกมาใหม่ก็ยาวประมาณเนี้ย แต่ต้องตัดอีกนะคะ ต้องหมั่นตัด ถ้าไม่ตัดก็จะแก่ตายไปเลยค่ะ ทีนี้จะพาไปให้ปุ๋ยไปดูผักกินผล ผักกินใบแล้วก็กินผลรวมกันอยู่ข้างหน้านะคะ คุณลุงตามมาค่ะ ส่องไปด้วยนะคะ ส่องผักไปด้วย เอฟ ซี ดูผักหน่อย ป้ากิ๊กปลูกผักอะไรมั่ง <laughs> ป้ากิ๊กคนเดียวนะคะ คนเดียวปลูกยังไงหวัดไหวเนี่ย ทีนี้พาคุณลุงนั่งสักหน่อยเมื่อย นั่งด้านนู้น อันนี้ผักกินใบ ทุกบ้านควรจะมีนะคะ โหระพา โหระพาเป็นหนอนป้ากิ๊กชอบจริงๆค่ะ หนอนชอบมาเราต้องคอยดูคอยจับนะ เนี่ยเอามาติดกันอย่างเงี้ยบางทีมีหนอนมาแล้วนะ ต้องคอยดูนะ ถ้าสมมติใบเขาติดกันอยู่อย่างนี้ ตัวหนอนห่ออยู่ข้างใน อย่าไป อย่าไปแหวกอย่างนี้นะคะ ถ้าแหวกดูงี้กระโดดหนีแล้วค่ะ หนอน หนอนกินโหระพานี่กระโดดเก่งมาก เร็วมาก จับไม่ทัน ถ้าเจอใบเขาติดอยู่งี้ เป็นใหญ่ๆเคลือบกัน บีบเลยค่ะ <laughs> แนะนำให้ทำร้ายเลยนะ <laughs> บีบเลย ใครมีจิตเมตตากับหนอนปลูกผักไม่ได้ค่ะ บอกไว้ก่อน <laughs> เนี่ย เนี่ย หนอนกินทั้งนั้นเนี่ย ใบเป็นอย่างเงี้ย ผักกินใบ ก็ให้ปุ๋ยตัวเดียวกันนะคะ ป้ากิ๊กก็จะให้ฮิวมัสกับ ปุ๋ยอินทรีย์ เนี่ย กระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้เยอะไหมก็เยอะหน่อยนะคะ เนี่ย รอบๆเลยค่ะ ให้เขากินเยอะหน่อย นะ เราไม่ได้ให้ทุกวันเนาะ ประมาณห้าช้อนนี่แหละกระถางนี้กระถางยักษ์ เพราะฉะนั้นใบเขาก็จะเขียวสวยงาม ให้เราไว้กินตลอดเด็ดกินวันสองวันเขาก็งอกใหม่แล้วค่ะบ้านป้ากิ๊กไม่ใช่ไม่เด็ดนะเด็ดบ่อยมากไม่งั้นจะสูงยาวกันนี้ค่ะเด็ดบ่อยที่สุดเลยทำกับข้าว เนี่ยเห็นไหมคะมีแต่ตอทั้งนั้นเลย ถ้าไม่เด็ดแล้วสูงกันนี้แล้วออกดอกด้วยอันนี้การหัดกระถางเล็กๆจะให้ดู เนี่ยเขาได้กินปุ๋ย เขายังงามเลยค่ะกระถางเล็กนิดเดียวหกนิ้วค่ะ ที่จริงนะต้องเอาไปลงกระถางใหญ่แล้วล่ะสงสารจัง ป้ากิ๊กก็ยุ่งยุ่งสารพัดแต่ว่าอาศัยว่าเขาได้กินปุ๋ยเขาก็งาม ป้ากิ๊กให้ตัวอื่นก็ให้กันให้ตามกันไปเวลารดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็รดจนหมดเวลารดน้ำส้มควันไม้พ่นด้วยรดด้วยก็ให้จนหมดอย่างนี้แหละค่ะอาจารย์นี้มาดูผัก โคหมัก นางสาวไทยของป้ากิ๊กจะเด็ดออกก่อนใบข้างล่างแก่ละ เนี่ยใบอย่างนี้กินได้นะคะ อันนี้เป็นฟูหมักหวานจากเมืองจีนค่ะต้นใหญ่มาก เดี๋ยวรอเอาเมล็ดพันธุ์กันแล้วกันเพราะว่าป้ากิ๊กส่งไม่ไหวต้นเล็ก ใบหักใบกรอบมากนะคะ นู่นต้นเล็กคุณลุงส่องไปไกลๆนู่นโนถาดนู่นเต็มเลยค่ะจะเอาลงกระถางใหญ่อย่างนี้แหละแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวเอาเข้าสวนค่ะเตรียมกระถางไว้ละสิบกว่าใบจะเอาเข้าสวนไปปลูกในนี้เขาไม่ชอบแดดนะคะเขาชอบที่ร่มรำไร เนี่ย เขาไม่ชอบแดดถ้าชอบแดดใบจะออกมาเกรียมๆไม่เกรียมอย่างนี้ เนี่ย เขาชอบที่ร่มรำไรต้องยกกลบเข้าไปในร่ม อ่ะทีนี้มาดูผักกินผลต้องให้อะไรไม่ได้ให้ตัวนี้นะคะคุณลุงส่งผักกินผล นี่คือถั่วค่ะถั่วพุ่มเห็นไหม ดกไหมคะ อันนี้กินขี้ค้างคาว <laughs> กินคนละอย่างนะคะ เออจะขอคุยหน่อยว่า เอฟ ซี นะหลายต่อหลายคนวันนี้ก็มีนะคะบอกป้ากิ๊ก ปุ๋ยขี้ค้างคาวกับฮิวมัสมันสุดยอดจริงๆ เขาปลูกแบบอินทรีย์ที่บ้านไม่ใช้อะไรเลยใช้ขี้ค้างคาวกับฮิวมัส ไม่ว่าจะเป็น แตงกวาถั่วฝักยาวหรือว่า ยิ่งเป็นฟักทองนะคะเขาบอกว่าโอ้โหลูกดกมากๆบอกมาหลายคนแล้วนะคะ บางคนบอกกินไม่ไหวแล้วป้ากิ๊กต้องเก็บแจกทั้งหมู่บ้านเลยออกลูกดกจริงๆยอมรับเลยอันนี้ป้ากิ๊กใส่ถั่วก็ออกมาอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยขี้ค้างคาวผักกินผล เล็กๆออกเต็มแล้วก็เต็มคอเลยค่ะเต็มคอจริงๆเนี่ยดอกก็จะออกมาเต็มไปหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ พริกเริ่มจะออกดอกละ อันนี้น่าจะเป็นพริกชี้ฟ้า ที่จริงได้ต้นกล้ามาเยอะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาลงกระถาง เดี๋ยวจะไล่เอาลงกระถางแล้ว เพราะว่าพอเห็นดอกมาอย่างเงี้ย ใจเราชื้นละ เราจะได้กินพริกแล้ว แล้วก็เอาขี้ค้างคาวมาใส่ให้เขานะคะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว แล้วก็ทำให้ดูว่าปลูกผักแล้วใส่ปุ๋ยยังไงก็ใส่อย่างนี้แหละนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยฮิวมัส เป็นผักกินใบ ฮิวมัสกับปุ๋ยอินทรีย์ก็ให้เขากินไปนะคะ เนี่ย แล้วก็รดน้ำเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จป้ากิ๊กก็จะเอาน้ำมาฉีดมาพ่นให้เขารดน้ำใส่ปุ๋ยทุกครั้งต้องรดน้ำเพื่อให้ไปละลาย ให้เขาได้กินได้ใส่ไปถ้าไม่รดน้ำก็ไม่ได้กินนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันเอาช่องทางติดต่อป้ากิ๊กบอกหน่อยว่าเอาติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์กันแล้วกันเนาะศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ค่ะส่วนไลน์ป้ากิ๊กย้อนไปดูกันแล้วกันในคลิปที่ผ่านมาป้ากิ๊กก็จะยกป้ายให้ดูบ่อยๆแต่วันนี้ไม่ได้ยกนะคะฝนก็มาหลอมแหลมละโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ